สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แจ้งสมาย Channel ครับ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันรัฐธรรมนูญแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาวาดพานรัฐธรรมนูญกัน เผื่อน้องๆคนไหนต้องวาดส่งคุณครูเนาะ ความจริงต้องวาดแบบ <laughs> สัตว์หิมพานต์สัตว์เทพ ยังไม่ได้วาดต่อสักทีเลย ขอแทรกก่อนแล้วกันนะครับผม เริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกอันหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่อีกอันหนึ่ง ปื๊ด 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 อ่ะ ได้โครงแล้ว คราวนี้เริ่มมาปรับโครงร่างกันนะครับผม อันดับแรกพานอันบน แบ่งเส้นนะครับผม ใส่ขอบ แล้วก็ปรับเส้นให้โค้งลงมา โค้งลงมา ใส่ข้อของพานหน่อยนึง อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ฐานของพานนะครับผม ลักษณะของพานรัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีตัวรัฐธรรมนูญอยู่ข้างบน แล้วก็มีพานเล็กหนึ่งพาน ซ้อนอยู่บนพานใหญ่อีกหนึ่งพานครับผม ฟืบ อ่ะ เหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่สารขอบ แบ่งเส้นเนาะ ประมาณนี้ ใส่เส้นโค้งที่ใหญ่กว่าโค้งเดิม อ่ะ แล้วก็ใส่ข้อของพาน อืม และก็ใส่ฐานของพานครับผม พี่พยายามวาดให้ง่ายๆเนาะ เผื่อน้องๆจะได้วาดส่งคุณครูได้ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับผม อ่ะ ด้านบนนะครับ เป็นลักษณะเหมือนสมุดไทยครับ จะเป็นพับๆๆๆ แล้วก็จะมีตรากฎหมายอยู่ด้านใน ใส่เส้นหยักเข้าไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ใส่เส้นแนวนอนเข้าไปครับ อ่า จะเป็นกระดาษพับๆๆๆอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ได้ตัวเล่มรัฐธรรมนูญแล้ว คราวนี้ ใส่ดวงตาแล้วก็ปากน่ารักน่ารักเข้าไป <laughs> แล้วก็ใส่เส้นลายของพานครับผม ใส่เข้าไปหน่อยนึง อ่ะ พานด้านล่างเหมือนกันเลย ใส่ตาเข้าไปครับผม เป็นพานอารมณ์ดี อ่ะ มีความตกใจเล็กน้อย ใส่สันครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใส่ขอบของพานครับ เอาใหม่ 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 ใส่เส้นลงมา เยี่ยงนี้ครับผม ก็จะได้ผ่านรัฐธรรมนูญแล้วเนาะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอเก็บเส้นด้านข้างนิดนึงให้มันโค้งๆเนาะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงเส้นน้ำหนักจริงกัน สำหรับน้องๆนะครับ ที่วาดบนกระดาษเนาะ ก็ใช้ปากกาตัดเส้นได้เลย ส่วนน้องๆที่วาดบน iPad หรือไม่ก็แท็บเล็ต ก็ปรับ layer ที่เราวาดให้จางลง แล้วก็ใส่ layer บน เพิ่ม layer ข้างบนอีก layer หนึ่ง ปรับ layer ล่างให้เป็น opacity แล้วก็ตัดเส้นกันได้เลยครับผม ลุย มา เสร็จแล้วเรามาลงสีกันครับผม พี่ใส่เป็นสีเหลืองทองไปเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใช้สีเหลืองปาดเข้าไปเลย แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยมีถึง ยี่สิบ ฉบับแล้วนะ เป็นประเทศที่ขยันร่างรัฐธรรมนูญกันจริงๆ แล้วก็ยังมีการแบบเขียนด้วยมือนะครับผม หมายถึงอีตัวเล่มข้างบนนะครับ เป็นเหมือนประเพณีเนาะที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มา ก็ต้องมีทีมงานเจ้าหน้าที่ที่ต้องเขียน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 ออกมาเป็นเล่มด้วยลายมือเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ประทับตราเนาะ สำหรับน้องๆที่สนใจก็ลองไปค้นหาข้อมูลกันได้นะครับผม แล้วน้องจะรู้ว่าคนที่เขาเขียน เขียนจะบอกว่าไงดี เขียนตัวรัฐธรรมนูญที่เป็นรูปเล่มอะครับ ต้องใช้ลายมือเนาะ แล้วก็เขียนทีเดียวให้จบ แล้วก็เร่งกับเวลา คนกลุ่มนี้นี่เขาเก่งกันจริงๆ อ่ะเราใส่สีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเงาสีเหลืองที่เข้มขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยนึง ปึ๊บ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  อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อึ๊บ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  ใส่เงาตรงสันตรงขอบตรงไหนโดนบังตรงไหนโดนแสงน้อย ใส่เข้าไปเลยครับผม ไม่ยากเนาะ ตรงแก้มหน่อยนึง ตรงปากหน่อยนึง อ่ะ ขอดูดสีนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพี่จะใส่เป็นไฮไลท์ตรงเงานะครับผม เป็นสีเหลืองที่อ่อน ส่วนไหนที่โดนแสงนะครับ พี่จะแต้มไปนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ พอเป็นกระสายเนาะ ไม่ได้ใส่เยอะอะไรมากมายนะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ น่ารักจะได้ปะล่ะ <laughs> อ่ะ สุดท้ายนะครับผม อย่างที่รู้ๆกัน แก้มแดงๆ น่ารักน่ารัก แต่ทำไมสีอ่อนจังเลย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พานรัฐธรรมนูญของเรา น่ารักใช้ได้ปะล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ